มาแล้วการรวมตัวของผู้ประกอบการสินค้าดีสินค้าเด่นดังในงานแสดงและจำหน่ายสินค้าม่วนคักฮักยโส สินค้าโก้เมืองบั้งไฟ Yasothon Brand Quality Products สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณชั้นหนึ่ง หน้าห้างโรบินสันศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค เชิญเที่ยวงานแสดงสินค้าภูมิปัญญายโสธร ชิมอาหารอีสานท้องถิ่นสุดแซ่บช็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับพรีเมียม อาทิเช่น สินค้าเกษตรปลอดภัย ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป น้ำพริก ปลาส้ม ขนมเปี๊ยะ ถั่วคั่วทราย ผลิตภัณฑ์เครื่องจักสาน หมอนขิด ผ้าไหม ผ้าฝ้ายแปรรูป ไม้กวาด สมุนไพรลูกประคบนวด และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชั้นหนึ่ง หน้าห้างโรบินสัน ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร